สวัสดีครับคนดูมือเดียวก็ MVP ได้แบกทีมได้นะครับ ไปลุยกันเลย ตอนแรกคิดว่าจะตลกเฮฮาแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า จะมี ฟีลแบบว่า ปลอบใจ นะครับ น้องมัน 18 ปีนะครับ เราก็ต้องให้กำลังใจ นะครับ ยิ่ง อยู่กับแฟนคนละทิศคนละทาง ไม่มีใครสบายตลอดครับ แล้วก็ไม่มีใครลำบากตลอดเช่นกัน โอ้โห โซ่สั้น จะดึงเวนทีเดียวตายเลย มันกลับยัง โอ้ ถอยแต่ถอยแต่ลาวิวถอยแต่ครับถอยแต่ เดี๋ยวโดนฮัทนะ อันตีใหม่โตโร่เนี่ย ไม่เคยเห็นเลยนะครับผมสวัสดี 17 คนดูด้วยนะครับ ก็ฝากเข้าใจให้หน่อยนะครับผม ถึงว่าจะมาจอยกัน เว้นกด2นะครับ แตก โทโร่รอดนะเลือดมาเลีย เสียดายอ่ะ เคลลี่ยืนทำอะไรยืนพิมพ์เหรอ สวย สวยมากเลยครับเมทเราทำเคลลี่หลุด อ๋อดึงติดโตโร่เนี่ย เมื่อกี้จะดึงมังกรไม่ติดโตโร่เฉย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมนไม่มีฟิกนะครับ มีฟิกหายด้วย โอเคลี่หลุด ถึงว่าเดินแปลกๆ ไหวไหมพวก เยอะว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
โตโลวันติโอ้โหมาอีกเมดมาอีก พัฒนาการ <laughs> โอ้โห ฟาร์มเล่นอะไรเนี่ย เลือดน้อยๆทั้งนั้นเมื่อกี้ เชื่อหรือว่าเราเจอบั๊กอีกแล้วอะ
พี่
สู้ๆครับ โอ้ออกหมดเลยฝั่งเรา2ตัว
ขอบคุณนะครับ
ครับผม มันมั่นใจอะไรเบอร์นั้นวะ
ขอบคุณข้อคิดดีๆนะครับ
สู้ๆครับผม เป็นกำลังใจให้เสมอ ไม่ไหววะตัว damage เกิดอะไรขึ้นกับตัว damage ของผมอันเนี้ย
ในวันที่ผมเหนื่อยหรือท้อขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณครับ สู้ๆครับผม เกิดอะไรขึ้นกับตัว damage ของผมเนี่ย
กินไปแค่ตอนบ่ายครับ
โอ้โห อยู่เป็นตับเลย
ไม่ได้กินข้าวเลย
มีคนออกนะสวัสดี15 14คนดูด้วยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมของผมมันเหมือนคนออก2คนเนาะ มันเริ่มไม่ฮาเหมือนคอนเทนต์แล้ว แบ็คมันไปไหนเนี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แครี่ยืนแล้ว ผมว่าผมเล่นกับเมย์อยู่2คน สามออก2แล้วอีกคนนึง น่าจะไม่ใช่คนเล่นวะ เรียบร้อย ถอยเลยครับพลิกได้พลิก
ครับ
แครี่ไปเสิร์ฟแล้วครับผม เอามันสวย สู้ๆนะครับ สักวันหวังว่าน้องจะได้เป็นยูทูบเบอร์ตามที่ฝันไว้
ตอนนี้เริ่มทำช่องแล้ว ใน YouTube ค่อนข้างยากก็ว่า
เงื่อนไข ใช่บ้านแดงเงื่อนไขมันเยอะใช่ไหมออกกันหมดแล้วฝั่งผม เราพูดไม่ค่อยเก่ง ยังไม่ถึง
น่าจะเหลือ 14 แล้ว
ผมยังไม่ถึงคนเลยดิ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แควนเกิดแล้ว 17-6
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สารภาพยอมรับยอมแพ้สวัสดีคุณโอ๊ตด้วยนะสวัสดี13คนดูด้วยครับผมใส่ก่อนเล่นนี่ถ้าพลิกได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยแต่ว่าเวนจางเกิดเลย เงินเราตามอยู่มากเลย ไม่อยู่ในระยะ ขอบคุณครับ ตามอยู่เยอะมากครับเพื่อนออก2คนด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยเวน สวย โอ้โหเราก็ล่อแร่เหมือนกันนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับผมช่วยเหลือไป16แล้วนะตอนนี้ ไม่หาตามคอนเทนต์แล้วเกมนี้ <laughs> สวย โอ้โห ไม่ได้วะเสียดาย ทำไมศอกผมไม่แม่นเลยอะคนดู ไม่ใช่ศอกโซ่ เฮ้ยเร็วมาก เมาพวก ทำไมเร็วมากไม่มา โอ้โห บอทไหมวะนี่ ตีคลิปอย่างเดียวเลย โอ้ยพลิกพลิกว่ะพลิกพลิกเฮ้ยเฮ้ยคลิปคลิปคลิป คลิปดันคลิปดัน ยิงมันเลยพวก เลทเกมแล้ว เอาเลยเอาเลยเนี่ยดูได้แล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาตามไม่ตายโอ้โหแครี่จะรั่ว เหนื่อยมาก เกมนี้เป็นเกมที่เหนื่อยมากเลยนะครับ
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
จะเคลียร์ทำไมอีกอะพวก ทำไมไม่เอาละเพื่อน ม่วงเข้าแล้ว ไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหนอีก อันตีอะไรอ้าวโหอันตีบอทชัดๆเลยนะครับ แบ็กแมน จบแล้วจริงๆเมื่อกี้ถ้าเข้าใจกันนะจบหมดแล้ว สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
เหนื่อยขยะเยอะเกิน ตัว damage อยู่3ครับ สวย เรียบร้อย แตก สวย
Enemy has been defeated.
ต้องแลกแล้วครับ ต้องแลกแล้ว มันกัน super creep นะครับ ดูนะตัวโตโล่แล้ว แต่เพื่อนออกหมดเลย เดี๋ยวผมซื้อก่อเกิดตั้งไว้ ได้ทั้ง dark ได้ทั้งเวนนะครับ เอาเรื่องว่ะเกมนี้
An ally has been defeated.
ดู เป็นทุกอย่างให้แล้วนะครับเกมนี้ มันควรจะจบตั้งแต่ได้ม่วงชุดแรกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะดึงไม่แม่นเท่าไหร่แต่ว่า มันควรจะจบแล้วอ่ะ ขนาดโซ่ไม่แม่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไป